สวัสดีครับ ผม นายสิทธิชัย จันทะแพน เกิดเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ ตอนนี้อาศัยอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา และกำลังศึกษาอยู่ที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับ ผมเรียนอยู่สาขารัฐประศาสนศาสตร์ ซึ่งเน้นศึกษาเกี่ยวกับการบริหารงานภาครัฐ การจัดทำนโยบายสาธารณะ รวมไปถึงการพัฒนาท้องถิ่น และการทำงานร่วมกับภาคประชาชนครับ สิ่งที่ผมมีความเชี่ยวชาญคือ การวิเคราะห์นโยบายและแผน การสื่อสารกับประชาชน และการจัดการโครงการ ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการทำงานจริงกับหน่วยงานรัฐ หรือองค์กรพัฒนาเอกชนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ผมเคยเข้าร่วมฝึกงานกับหน่วยงานภาครัฐ ได้เรียนรู้การทำงานในระบบราชการ เช่น การจัดทำเอกสาร การติดต่อประสานงาน และการจัดกิจกรรมบริการประชาชนครับ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ช่วยส่งเสริม ทักษะวิชาการและการทำงานจริงครับ นอกจากนั้นผมยังมีความสามารถพิเศษคือการร้องเพลงครับ ซึ่งช่วยในการพัฒนาบุคลิกภาพ ความมั่นใจ และการสื่อสารได้ดีมากขึ้นครับ ผมสนใจทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผน หรือเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปครับ เพราะงานเหล่านี้ใช้ความรู้ด้านรัฐประศาสนศาสตร์โดยตรง และเป็นตำแหน่งที่สามารถพัฒนาสังคมได้จริงครับ ผมมีความตั้งใจที่จะพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และพร้อมทุ่มเททั้งความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ที่มี เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับองค์กรและสังคมอย่างยั่งยืน ขอบคุณครับ